ไปลุยต่อ ถึงเฮี้ยวเดินไปนู่นแล้ว เฮ้ย อืม ไม่ไหวแล้ว อืม ขออนุญาตถ่ายนะครับ น่ากินจัง โต้เอา ครับ ครับ ไหนๆมาถึงแล้วเยาวราช
ถึงนะก็เอาซะหน่อยเยาวราช ของจริงของแท้ ของแท้ของแท้
ย้อนแสงมาไม่เป็นไร
ยังไม่ยังไม่ปรุงนะชิมเส้นเปล่าๆกัน เฮ้ย มามา
ความเขาให้
โอเลี้ยงชาดำเก๊กฮวยลำไยกระเจี๊ยบน้ำเปล่าโค้ก
เป็นไง
อืม
จะกินแต่เส้นอย่างเดียวก็แซ่บแล้วใช่ไหม
น้ำปรุงแล้วก็มีน้ำซอสน้ำซีอิ๊วใส่มา
ซอสเออซอสที่ทำหมูอ่ะ
อืม อืม นี่
เราเขาให้โป๊เลยโป๊เข้าไปวาบเขาให้
อืม
จับกังจับกัง
อืม
นี่ครับมีจับกังถ้วยนี้กี่บาท สี่สิบบาทห้าสิบบาทถ้วยละห้าสิบบาทอยู่เลยเนี่ย
ห้าสิบบาทอืม ไก่ลองมั่ง ลองมั่ง
เราต้องกินหนึ่งคำแล้วกัน
อืม
อ่ะเปิดขาไว้อยู่
อืม
จับครับ
อืมมา อืม
หมูอ่ะอืมหมูอร่อยหมูนิ่ม
หมูอร่อย หมูอร่อย
ซีอิ๊ว
อืม นี่
อืมต้องกินคู่กันนะ
นี่แล้วเส้นเขาอร่อยมากอ่ะ นะ อืม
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 เออเราดึงกัน
นะ
คนละสายหลายรอบยังเต็มถ้วยอยู่เลย
ยังไม่ยุบเลย คนละสองรอบนี่ยังไม่ยุบเลย
คนละสองรอบยังไม่ยุบถ้วยเลย
ยังไม่ยุบเลย ไม่ต้องปรุงเนาะนี่ว่าอร่อยนะ
อืม อร่อย
อืม ได้เดี๋ยวจัดให้ดู
จัดจัดให้ดูให้โซ่จัดให้ดู กินกินคนละสองสองคำใหญ่ๆยังไม่ยุบถ้วยเลย
อืม
ยังเท่ายังเท่าเดิมอยู่เลย
เดี๋ยวขอคำโตๆคำโตๆเลย ไป
วาบเขาให้
อืม
วาบเขาให้ วาบเขาให้ นี่เน่มันมีจับกัง
อืม
นี่เราไปกินข้าวต้มไอ้ไอ้ต้มยำมากันมาเนี่ย
อืม
แล้วก็เลยผ่านก็เลยขอสักหน่อย กินต้มยำปลามา
มาถึงที่แล้วไม่โดนได้ไง
อืมผ่านแล้วก็แวะเลย
อืม
ตรงทางนั้นก็ยังช้อปปิ้งกันอยู่
อืม
ช้อปปิ้งกระดาษเงินกระดาษทองกันอยู่
อืม <laughs> ผู้ใหญ่เขานะ
เคยลูกคนจีนเนาะส่วนใหญ่จะเคยกินกันอยู่แล้วมากันบ่อย มาซื้อกระดาษเงินกระดาษทองกัน ผมก็เคยกินบ่อยแล้วโอเคครับอร่อยเหมือนเดิม แซ่บเหมือนเดิม
ดอกหวัง
<laughs> เขาบอกว่าต้มยำปลายังอยู่ในท้องอยู่เลย ปลายังว่ายอยู่ในท้องอยู่เลยเนี่ย
อืมอืม
เพื่อคอนเทนต์สู้ๆ
สู้สู้เพื่อ เอฟ ซี เขา
เพื่อ เอฟ ซี อ่าเพื่อเอฟ
เอฟซี
ซี อ่าไปไป
ไป